มาเกี่ยวหญ้าให้งัวไปพี่น้องเลย เกี่ยวหญ้ายามแลงเนาะ สองเทื่อสามเทื่ออะไรฝนตกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตกกับค่าเดียวแล้วก็เศร้าพ่อพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาก็อยู่ทงไห้ทงนาคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องมืดฟ้ามืดฝนซ้ำมื้อนี้เนาะ โดยก่อนอื่นสาวพวงกับทักทายสบายดีสวัสดี ยามแลงพ่อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็ ฟ้าก็ห้องอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> บรรยากาศยามแลง ฝนก็ตกแบบฝอยๆเนาะแต่ละมื้อแต่ละวันพ่อพี่น้องเอ้ย ฝนตกคุมื้อแต่ตกแบบบ่แห้งเนาะ ตกคาเดียวแล้วก็เศร้าไปพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อเขียวงามอุ้มทุ่มเนาะบรรยากาศไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิลงไปเกี่ยวหญ้าคือเก่าไปพี่น้อง เวียกปัจจุบันก็เกี่ยวหญ้าไปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไปเกี่ยวหญ้าคือเก่าเนาะ ทั้งเอื้อยก็เกี่ยวแล้วลงมาก่อนเนาะสาวพวงลงมานำหลังมาพี่น้องเอ้ย ลงมาเกี่ยวหญ้าให้งัวเด้อเนาะ เกี่ยวตามคันไห้คันหน้าเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยพวก หญ้าดกดกเนาะ ตอนนี้ก็ฟ้าดังฟ้าห้องว่ะพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตกพอฝนเนาะ เสียงนกก็ห้องว่ะพี่น้องเอ้ย จะมาเกี่ยวหญ้าในให้หน้านี่แหละเนาะ ท้องฟ้าก็มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาเกี่ยวหญ้าให้งัวแม่พี่น้องเอ้ย เกี่ยวหญ้ายามแลงเนาะ ฝนก็สิตกแล้วพี่น้อง สะพวงก็ไปลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้องเลย บ่มีเวลาเนาะช่วง ดำนาแล้วก็บ่มีเวลาไปพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ขึ้นมาแต่เกียร์หญ้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง กสิพาพ่อแม่พี่น้องมารับชม บรรยากาศเดินเถียงนาสะพวงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดินเถียงนาสะพวงนาสะพวงก็ใกล้แคมทางเนี่ยเนาะ ก็รถก็เที่ยวไกลไปไกลมาคู่มือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ขาดสายเนาะ คือว่าหนทางน้อยๆนี่ก็ได้คนเที่ยวก็บ่ได้ขาดสายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปให้ไปหน้าเนาะหรือว่าเมื่อบ้านใหญ่เมื่อบ้านน้อยพ่อพี่น้องเอ้ยกับเส้นทางนี่แหละเนาะ แบก็กินหญ้าอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เต็มปึ้งอยู่พี่น้องเอ้ย พุ่นเนาะ แบน้อยก็อยากออกน้ำแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ห้องแออยู่เนาะแม่เพิ่นมันออกไปกินหญ้าอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เพิ่นมันออกบ่ได้พี่น้องเอ้ย อีอย่างก็เบียกปล่อยเพิ่นออกไปเนี่ยพี่น้องเอ้ย ย่านว่า หมาคบเนาะ หมาคบหมากัดพี่น้องเอ้ยก็เลยขังไว้ปล่อยให้เพิ่นกินอยู่แถวเดินนี่แหละ แม่น้อยเนาะ มาเบิ่งต้นมะเขียบหน้าสะพวงพี่น้องเอ้ย ต้นนี้น้อยนี่ก็ดกดกพี่น้องเอ้ยผู้ เป็นหมากนะหลายหลายเนาะ มะเขียบเนาะบ้านสะพวงเอิญเนาะบ่ฮู้ว่าทางเอิญก็เจ้าเอิญว่าได้ใดพี่น้องเอ้ยไปฮู้ก็คอมเมนต์บอกสาวพวงเด้อเนาะ บ้านสะพวงเอิญว่าหมากเขียบเนาะ ดกดกไปพี่น้องเอ้ยนี่แหละ เป็นคู่งา ฝนก็สิตกมาอีกแล้วมาพี่น้องเอ้ย มืดฟ้ามืดฝนมาอีกเลย สิเข้าทิศหนึ่งเลย ทิศหนึ่งทิศปลายแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกนี่เนาะตกกะแบบบ่แห้งอะไรพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ฟ้าดังฟ้าห้องอยู่เนาะ สะพวงก็ถ่ายคลิปอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> พาเพื่อนพี่น้อง ป้าลุง FC เนาะมาเลาะชมทงไฮ่ทงนาบรรยากาศ มืดฟ้ามืดฝนตอนนี้ก็ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ตกก็ตกแบบบ่แห้งเนาะ <laughs> บรรยากาศ ฝนตกค่ำมากกับกบเขียดห้องเซลๆสนั่นหวั่นไหวพี่น้องเอ้ย หานตกแล้วฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงเนาะ สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่า สะพวงกันได้เนาะบ่มี บ่ได้ไปทางใดเลยเนาะ ถ่ายภาพบรรยากาศวิวบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ก็สิแม่นานพักเด้อไปพี่น้อง ผักกาดเนาะทางแม่สาวพวงเพิ่นว่านไปพี่น้องเว้ย ออกคักคักเนาะผักกาดไปพี่น้องเว้ย หว่านพอได้กินเนาะแบบว่าบ่ได้ซื้อเขาเนาะพี่น้อง ซื้อเขาก็ค่าเดียวกับหมดไปพี่น้องเอ้ย อันนี้ว่านไว้เป็นนานเลยเป็นสวนเลยเนาะ โอ้ ทางนี้ก็ว่านคือกันพี่น้องเอ้ย ว่านผักหอมแล้วก็ผักซีเนาะ ตั้งแต่แม่นต้นผักบัวพี่น้องเอ้ย แถวนี้กับท่านได้ออกเด้อพี่น้องเอ้ยนะ <laughs> หากะว่านมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้นะเนาะ หากะว่าน ยังบ่ทันได้ออกเทื่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเนาะสวนผักสวนครัวน้อยๆนึงพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ใหญ่หรอกเนาะ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วฝนตกแล้วเนาะ สวนผักสวนครัวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลง ฝนฟ้ากระตกตกกระตกแบบบ่แห้งพี่น้องเอ้ย ตกคเดียวแล้วก็เศร้าเนาะ สองเทื่อสามเทื่ออะไรฝนตกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตกกับค่าเดียวแล้วก็เศร้าพี่น้องเอ้ย ถือว่าปีนี้ฝนตกดีแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนดีขนาดเลยเนาะข้าวก็ งามปีนี้เนาะฝนดี งัวกระส้นอัน <laughs> หางเฟืองอยู่หนาวพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนลิ้นเนาะ นี่ก็หางเฟืองเด้อพี่น้องเอ้ยงัวกินกับสิบดเด้อเนาะเฟืองก็ได้ ให้กินกับคู่มือเนาะ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ตกแล้วตกแล้ว บรรยากาศฝนตกลิ้น ยามแลงมาพี่น้องเลยเนาะ นี่แหละ บรรยากาศดีเลยพี่น้องเลย โอ้ท้องฟ้าก็ได้ มืดครึ้มฝนสิตกแห้งบ่มื้อแลงนี่เนาะ ฝนตกแห้งก็ไปก้านกบไปพี่น้องเลย <laughs> กบเขียดห้องลายเนาะฝนตกนี่ กบก็ฮู้อีกพี่น้องเลยถ้าว่าฝนตกเนาะ โดยเนาะสำหรับที่นี่กับบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ยเอาภาพวิวบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนาเขียวงามเนาะมาฝากพี่ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องนะครับชมน้ำกันพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะแต่พวกก็นอนไร่นอนนาพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่ไร่อยู่นาประจำเนาะ ดำนาแล้วก็ เลี้ยงงัวพ่อพี่น้องเอ้ย โดยสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วเนาะไปพบไปพ้อในคลิปหน้าพุ่นแหละ ขอลาไปแล้วสบายดี